มาตอบหลายคำถามค่ะเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า นะคะเพราะว่าข้อมูลเยอะมากบางข้อมูลจริงบ้างบางข้อมูลเท็จบ้างวันนี้เอิงรวบรวมเอามาจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคะคำถามหลายคำถามค่ะไม่ว่าจะเป็นข้อแรกคือโควิด สิบเก้า เนี่ยตอนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ได้นานเท่าไหร่กันแน่รวมถึงระยะฟักตัวสิบสี่ วันจริงไหมหรือว่ามีข่าวออกมาว่ามากกว่า สิบสี่ วัน ยี่สิบสี่ วันก็มีจริงหรือเปล่ารวมถึงอีกหนึ่งคำถามค่ะกรณีที่เกิดขึ้นเมื่อสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะเชื้อเนี่ยติดแล้วกลับมาเป็นซ้ำได้จริงไหม เอาชื่อก่อนนะคะตอนนี้ชื่ออย่างเป็นทางการจาก ดับเบิลยู เอช โอ หรือว่าองค์การอนามัยโลกเขาไม่ได้เรียกว่าโคโรนา สองพันสิบเก้า แล้วนะคะเขาเรียกว่าโควิด สิบเก้า คำว่าโควิดสะกดก็คือ ซี โอ วี ไอ ดี แล้วก็เลข หนึ่งเก้า ซี โอ เนี่ยย่อมาจากโคโรนาค่ะส่วน วี ไอ ย่อมาจากไวรัสตัว D ย่อมาจากคำว่า disease แล้วก็ หนึ่งเก้า ย่อมาจากปี สองพันสิบเก้า ก็คือปีคริสตศักราชที่โรคเนี่ยอุบัติขึ้นหรือว่าเกิดขึ้นนะถามว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนชื่อการเปลี่ยนชื่อเพื่อไม่ให้เกิดรอยมลทินกับประเทศหรือว่าพื้นที่ที่เป็นจุดต้นตอแหล่งกำเนิดของโรคโรคนี้นะคะเพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยคือภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าโควิด สิบเก้า แต่ว่าของไทยเองเราจะเรียกว่าโควิด สิบเก้า นะคะนี่คือเรื่องของชื่อต่อมาค่ะมีการประกาศออกมาจากทางกระทรวงสาธารณสุขประกาศให้โรคโควิด สิบเก้า เป็นโรคติดต่ออันตรายตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะอ่ะมาดูเรื่องของข้อมูลการฟักตัวเรื่องของข้อมูลว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเชื้อโรคเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ภายในสภาพแวดล้อมของเราได้นานเท่าไหร่อย่างข้อมูลนี้ค่ะพูดถึงเรื่องของเวลาคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกนะคะว่าไวรัสต้องอยู่ภายในเซลล์ถึงสามารถแบ่งตัวแล้วก็เจริญเติบโตได้แต่ตอนที่มันติดต่อเนี่ยมันออกมาอยู่ข้างนอกอยู่ตามสภาพแวดล้อมต่างๆรอบๆตัวเราข้อมูลนี้ได้มาจากนายแพทย์พิเชษฐ์บัญญัตินะคะเป็นรองอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พูดถึงเรื่องของช่วงเวลาการสัมผัสสิ่งที่ทำให้เกิดโรคอาจารย์บอกไว้แบบนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชื้อโควิด สิบเก้า ถ้าอยู่ในอากาศอย่างเช่นเราจามฮัดเชยออกไปอยู่ในน้ำมูกในละอองเสมหะในน้ำลายในน้ำตาอยู่ได้ห้านาทีลอยในอากาศได้ประมาณห้านาทีนะคะแต่ถ้าไปอยู่บนโต๊ะไปอยู่บนลูกบิดประตูจะอยู่ได้นาน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงถ้าไปอยู่ในผ้าหรือในทิชชู่อยู่ได้ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงถ้าอยู่บนโต๊ะที่พื้นผิวเรียบแบบนี้นะคะอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง วัน ถ้าอยู่ในน้ำอยู่ได้ สี่ วัน แต่ถ้าอยู่ในตู้เย็นหรือว่าที่ที่อุณหภูมิต่ำกว่า สี่ องศาเซลเซียส อยู่ได้ หนึ่ง เดือน แล้วก็จากข้อมูลล่าสุดค่ะ มีข้อมูลออกมานะคะว่าระยะเวลาที่เชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยอยู่นอก host หรือว่าอยู่นอกเซลล์อยู่ได้นานที่สุดก็คือ เก้า วัน แต่ว่าเฉลี่ยถามว่ามันอยู่ได้นานขนาดไหน สี่ถึงห้า วัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับข้อแรกคืออุณหภูมิ สอง ก็คือความชื้น ทีนี้ค่ะคำถามต่อมาคือขึ้นอยู่กับอุณหภูมิและก็ความชื้น อุณหภูมิเท่าไหร่ ความชื้นเท่าไหร่ เออไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาค่ะ ไปฟังจากงานประชุมวิชาการนะคะที่อาจารย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาท่านพูดเอาไว้เมื่อ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อาจารย์บอกว่าอุณหภูมิที่โควิด สิบเก้า ชอบ คือช่วงอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบ ถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส คือช่วงระหว่างนี้นะคะ ถ้าอากาศเย็นๆอาจจะอยู่ได้นานถึง ยี่สิบสี่ วัน และอาจารย์ก็บอกว่าถ้าเกิดอากาศประมาณสัก สามสิบ องศาจะอยู่ได้ประมาณ เจ็ดถึงเก้า วัน อันนี้คือข้อมูลที่อาจารย์ธีรวัฒน์บอกเอาไว้นะคะ ต่อมาค่ะ ถามว่าใครบ้างนะคะที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ อันนี้ข้อมูลเอามาจากแพทยสภานะคะ คนที่เสี่ยงกับการติดเชื้อ หนึ่ง คือบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ แล้วก็คนที่ไปสัมผัสหรือว่าอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย โดยเฉพาะในระยะที่ยังไม่ทราบว่าป่วยเป็นโรคนี้ สอง คือการเข้าไปในที่ที่ชุมชนแออัดที่อาจจะมีการคาดการณ์ว่ามีผู้ป่วยอยู่ในชุมชนนั้นด้วย แล้วก็สามค่ะ คนที่เดินทางมาจากพื้นที่ที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็ตอนนี้ค่ะ เพิ่งมีการประกาศนะคะ วันนี้ที่เราถ่ายทำกันคือ สี่ มีนาคม ประกาศจากกระทรวงสาธารณสุข ออกมาบอกว่าใครก็ตามค่ะ ที่ไปที่ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงในการติดโควิด สิบเก้า กลับมาเมืองไทยเสร็จปุ๊บต้องโดนกักตัว สิบสี่ วันนะคะ มีอะไรบ้าง เกาหลีใต้ อิตาลี อิหร่าน แล้วก็จีนจีนรวมไปถึงฮ่องกงแล้วก็มาเก๊าด้วยนะคะ นี่คือที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะคะของการติดไวรัสโควิด สิบเก้า ทีนี้ค่ะถามถึงอาการหลายคนเนี่ยสงสัยว่าอาการของคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กับการเป็นหวัดไข้หวัดใหญ่ธรรมดาอาการแตกต่างกันไหม คือจริงๆต้องบอกนะคะว่าเอิงถามอาจารย์หมอหลายคนอาจารย์ก็บอกว่าแยกเนี่ยค่อนข้างยากจากอาการเพราะว่าเป็นไวรัสเหมือนกัน ทีนี้ค่ะไล่ลำดับอาการเป็นได้ตั้งแต่บางรายคือไม่แสดงอาการ หนึ่ง คืออาจจะไม่มีอาการอะไรเลยแต่มีเชื้อในตัวนะสองคืออาจจะมีอาการไอ บางรายมีไข้บางรายไอมีเสมหะบางรายโดยเฉพาะผู้สูงวัยมีไข้รวมถึงมีอาการอย่างเช่นหายใจเร็วหอบแล้วก็มีอาการปอดบวมคือหายใจแล้วก็หอบเหนื่อยนะคะมี น้อยรายต้องบอกแบบนี้นะคะน้อยรายที่มีอาการเจ็บคอน้ำมูกไหลหรือว่าอุจจาระร่วงคือส่วนใหญ่ไม่ค่อยแสดงอาการทางระบบหายใจส่วนบนเท่าไหร่คือเจ็บคอไม่ค่อยมีนะคะน้ำมูกไหลไม่ค่อยมีแต่ถ้าป่วยรุนแรงค่ะคือปอดเนี่ยโดนทำลายไปเยอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ป่วยจะหายใจเร็วขึ้นหอบเหนื่อยจนถึงขั้นระบบหายใจล้มเหลวได้อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่หลายคนสงสัยคือเรื่องของการกลับมาเป็นซ้ำของคนที่เป็นโควิด สิบเก้า แล้วแล้วกลับมาเป็นซ้ำอีกเพราะว่าเมื่อช่วงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีข่าวนะคะรายงานมาจากสำนักข่าว เอ็น เอช เค บอกว่าเจ้าหน้าที่ของโอซาก้าของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปิดเผยว่ามีหนึ่งรายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งอายุ สี่สิบ ปีที่ติดไวรัสโควิด สิบเก้า เธอติดนะคะรักษาหายแล้วออกจากโรงพยาบาลต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ว่าสุดท้ายไปเจอว่าผลการตรวจเชื้อเนี่ยเธอติดโควิด สิบเก้า เป็นซ้ำอีกหนึ่งครั้งนี่ถือว่าเป็นผู้ป่วยรายแรกนะคะของญี่ปุ่นที่กลับมาเป็นซ้ำคำถามก็คือว่าข้อแรกนะคะการกลับมาเป็นซ้ำของเธอเนี่ยเกิดจากข้อหนึ่งเชื้ออยู่ในตัวเธอแล้วยังไม่หมดและกลับมาติดหมายถึงว่าตัวเชื้อเนี่ยพัฒนาเพิ่มจำนวนขึ้นมาใหม่หรือว่าสองเธอไปติดซ้ำมาจากคนอื่นคำถามนี้ยังไม่มีคำตอบนะคะแต่ว่าอีกหนึ่งคำถามที่เขาตั้งข้อสงสัยกันคือว่าแล้วแบบนี้เนี่ยเหมือนกับเราเป็นไข้หวัดสมมุติว่าเราเป็นหวัดที่ติดเชื้อจากไวรัสตัวหนึ่งร่างกายของเราจะมีการสร้างภูมิคุ้มกันหรือว่าแอนติบอดีขึ้นมาถ้าร่างกายเพราะฉะนั้นนะคะถ้าร่างกายเนี่ยมีการสร้างแอนติบอดีหรือว่าภูมิคุ้มกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นคุณก็ไม่ควรที่จะกลับมาเป็นซ้ำสิเพราะร่างกายคุณมีภูมิคุ้มกันแล้วหลังจากที่มีเคสนี้ขึ้นมาค่ะทางผู้เชี่ยวชาญโรคติดเชื้อของมหาวิทยาลัยโอซาก้าออกมาระบุนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเชื้อเข้าไปปุ๊บร่างกายจะมีการพัฒนาสร้างแอนติบอดีหรือว่าภูมิต้านทานขึ้นมาแต่ว่าในเคสนี้ที่กลับมาเป็นซ้ำไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุคือเชื้อมัน develop หมายถึงว่ามันเพิ่มจำนวนในร่างกายขึ้นมาหรือว่าไปติดซ้ำจากได้รับเชื้อใหม่เข้ามานะคะคำตอบก็คือว่าแอนติบอดีที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะสามารถป้องกันไม่ให้เธอติดเชื้อซ้ำได้ อันนี้เป็นคำตอบที่ออกมาจากผู้เชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยโอซาก้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือว่าการที่คุณเป็นแล้วคุณก็มีโอกาสเป็นซ้ำ ไม่ใช่ว่าเป็นแล้วเนี่ยจะไม่มีโอกาสติดไวรัสโควิด สิบเก้า ซ้ำ ทีนี้ค่ะมีคนถามว่าถ้าไม่มีอาการเลยเนี่ยสามารถที่จะมีเชื้อได้ไหม แล้วก็แพร่เชื้อได้หรือเปล่า คำตอบคือได้นะคะ อันนี้ข้อมูลมาจากแพทยสภานะคะ คือมีการไปตรวจค่ะผู้ที่อพยพจากอู่ฮั่นไปที่เยอรมนีโดยเครื่องบิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน ไปเจอว่ามี สอง คนไม่มีอาการอะไรเลย คำว่าไม่มีอาการคือ หนึ่ง มีทั้งไม่มีอาการจริงๆ หรือว่า สอง คืออาการน้อยมาก จนเจ้าตัวเนี่ยคือจับสังเกตไม่ได้ว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พอไปตรวจเสร็จปุ๊บผลการตรวจเป็นบวกค่ะ คือเจอเชื้อโควิด สิบเก้า จากทั้งสองราย เพราะฉะนั้นเนี่ย สรุปในข้อนี้คือเชื้อไวรัสตัวนี้โควิด สิบเก้า สามารถมีอยู่ในร่างกายของเราได้ เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะอยู่ที่คอหอย อาจจะยังไม่มีอาการ แต่เชื้ออยู่ที่คอหอย มันไกล มันคือทางเดินหายใจส่วนบน เพราะฉะนั้นเวลาที่ไอหรือว่าจามเกิดขึ้น ก็สามารถแพร่เชื้อได้จากคนที่ติดเชื้อแต่ว่ายังไม่มีอาการค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยากจะเน้นย้ำค่ะ เรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม เรื่องของการปกปิดข้อมูล อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ เพราะว่าอย่างข่าวหลายข่าวที่เราเห็นไป การที่คุณปกปิดข้อมูลเนี่ยทำให้เกิดความเสียหายต่อส่วนรวมมากกว่าที่คนคิด เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าไปประเทศที่เสี่ยงมา อย่างที่เราบอกกันไป รบกวนค่ะ กักตัวเองนะคะ เป็นเวลา สิบสี่ วัน ถ้าเกิดอยู่ที่บ้านเนี่ย ถ้าเกิดไม่มีอาการ ก็ขอให้ใส่หน้ากากอนามัย ถ้าเป็นไปได้แยกห้องนอน แยกห้องน้ำกับคนอื่นที่อยู่ภายในบ้านด้วยนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ช่วยกันลดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กัน